พวกเราเกิบ
หลาม
ในวันนี้เรามาอยู่กันใน map Wacky Wizards เหมือนเดิมนะทุกคนบา
โอ
ยบูฮู
้เย่
ซึ่งใน map นี้ทุกคนก็มีอัปเดตอีกแล้วนะฮะเพราะ map นี้เนี่ยเขาอัปเดตทุกวันพุธเกมนี้ก็เลยแบบว่าจะอัปเดตบ่อยนิดนึงทุกคนและการอัปเดตในครั้งนี้นะฮะก็จะมี quest ให้เราได้ทำทุกคนแล้วก็มีของใหม่มานะฮะซึ่งของใหม่นั่นก็คืออันนี้เป็นเหมือนกระปุกอะไรก็ไม่รู้นะฉลามเห็นไหมใกล้ๆเงินน่ะ
กระป๋องอลูมิเนียมหรือเปล่า
ซึ่งเราจะต้องทำ quest นะเพื่อที่จะได้มันมานะฉลามส่วนของพิเศษทุกคนก็จะมีน่าจะเป็นอันนี้มั่งอันใหม่เนี่ยเป็นพวงมาลัยรถและที่พิเศษกว่านั้นทุกคนคือผมได้ทำการเติม Robux อันน้อยนิดของผมผมก็ได้ทำการเติมซื้อนี่มาทุกคนจะเป็น Frozen Egg นะฮะแปลไทยก็คือไข่น้ำแข็งนั่นแหละทุกคนไม่รู้ว่าของที่ผสมออกมามันจะเป็นยังไงทุกคนต้องมาดูกันในคลิปนี้นะฮะเอ๊ะบางทีเราอาจจะเป็นเอลซ่าในหนัง Frozen ก็ได้นะ Let it go Let it go
เออ Let it go Let it go ฉันว่าอย่าร้องดีกว่าเจ้ากบเพลงเขาเสียหมดโอ้โห
Let it เออฉันก็วางกันแหละไปฉลามเราไปทำ quest พร้อมกันเลยดีกว่านะไป
อ่าไปกันเลย
ซึ่ง quest ที่มาใหม่เนี่ยทุกคนจะอยู่ตรงทะเลทรายนะฮะจะมีพ่อมดให้เราทำ quest จะมีไม้กวาดอยู่ตรงนี้แล้วก็มีรอยพ่อมด
หน้าทิ่มเลยเจ้ากบ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวฉันจำลองภาพพ่อมดให้ดูนะขี่ไม้กวาดอยู่ดีๆแล้วก็เฮ้ยเออโอ้โห
เออ เออนี่ไงนี่คือลิงนะทุกคนที่เราไม่ได้เอาไปฉลามจะมีลิงอยู่ตรงนี้ด้วยเป็นส่วนผสมนะเราสามารถเอาไปผสมได้แต่ตอนนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันจะทำ quest เข้ามาในนี้เลยในนี้ก็จะมีเหล่าพ่อมดแม่มดอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เขากำลังก่อกองไฟกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยแต่ไม่มีไฟเลย
โอ้ยเออคนนี้น่าจะเป็นคนที่หน้าทิ่มนะเจ้ากบ
<laughs> ดูดิทรายเต็มตัวเลย
โอ้ยน่าสงสารเขาจริงๆอะเนี่ย
นี่ไงมี quest ได้รับฉลามกด E ได้เลยเขาเกิดอุบัติเหตุก็คือขี่ไม้กวาดตกลงตรงทรายนะฮะอ่ะเราก็บอกไปว่าเราช่วยเขาได้ทุกคนเขาอยากกลับบ้านนะฮะเขาให้เราไปผสมยาที่เกี่ยวกับไฟนะฉลามก็คือ quest จะเป็นการแบบว่าผสมของแล้วเอามาให้พ่อมดเนี่ยแหละทุกคนง่ายๆนะไม่ยากเท่าไหร่และตอนนี้ผมก็ได้ผสมยาพริกมาแล้วทุกคนเตรียมตัวเอาไปให้พ่อมดเลยพ่อมดกำลังรอเราอยู่นะฮะแล้วเราก็ลงมาตรงนี้ อ่ะให้พ่อมดได้เลยฉลามอ่ะกดไปนะ ขอดูหน่อยนะอืมอร่อยเอาไม่ใช่
โอ้โห
เฮ้ยเขาบอกว่าดีว่ะเขาบอกว่าดีเฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้ไฟจะติดแล้วนะทุกคนสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนะก็คือทำยากีบเท้านั่นเองฉลามนายอยากรู้ไหมว่าฉันรู้ได้ไง
อ่าอยากรู้อยากรู้
อืมฉันไปดูคลิปคนอื่นมา
<chuckles> โอ้โห
เอาล่ะทุกคนมาทำการผสมต่อไปผสมยากีบเท้านะครับเอาไม่ใช่อันนี้เอ่อยากีบเท้าโอเค
อ่า
ผสมมาเลย
ผสมกีบเท้า
ก็ให้ยากีบเท้าไปเลยทุกคน อืมขอดูหน่อยนะโอ้สุดยอดเลย
โอ้ย
อิลิดิบลิบโรเฟรส
<chuckles>
สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำนะทุกคนเราจะต้องไปหาส่วนผสมพิเศษที่เขาต้องการนะเออดูก่อนว่าต้องเอาอะไรก่อน เขาบอกว่าจะเอาเป็น
เฮ้ย
cactus cat ก็คือเป็นแมวกระบองเพชรฉลามนี่ฉันเจอแล้วแมวนี่โอเคโอเค อ่าเอาไปเลยครับต่อไปเขาจะเอา lava flower lava flower จะอยู่บนยอดเขานี่ทุกคน โอเคหยิบ lava flower มาอ่าเอาไปครับ lava flower ต่อไปเขาจะเอา rare bullfrog ทุกคน มันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะก็มาเก็บได้เลยเอามาให้เขาเลยทุกคนอ่านี่ครับเป็นกบสีฟ้านะฮะ โอ้ส่วนผสมแต่ละอย่างนี่คือแปลกมาก โอ้ย โอ้เขากลายเป็น Ghost Rider เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะฮะเขาก็น่าจะผสมยาเสร็จแล้วแล้วเราก็ได้ส่วนผสมที่เราต้องการมาแล้วทุกคนนี่ไงเป็นกระป๋องอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราเอาส่วนผสมใส่เข้าไปที่ฉลามที่เราเพิ่งได้มา
นี่ของใหม่ก็ต้องผสมก่อนสิเนาะเฮ้ย
เออลองแบบผสมโดยที่ไม่ต้องผสมกับอะไรนะผสมอย่างเดียวไปก่อน
นี่ นี่ spawn potion เลยมาลอง test ดีกว่าว่ามันคืออะไร
งอบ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 ่งอบงอบงอบ
ดื ม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะทำไมเหมือนหน้าจอเทาๆเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตอนนี้กบกลายเป็นสีม่วง
หุยดูเงาดิเจ้ากบยังกับแสงสว่างเฮ้ย
โอ้ยแปลกประหลาดมากทุกคน มีความรู้สึกเหมือนเป็นตาบอดสีฉลามลองเอาไปผสมกับอย่างอื่นดิฉลาม
อืมผสมกับอะไรดีเอาเป็นกิ้งก่าไหม
อ่ะลองดูลองผสมกับกิ้งก่าก่อนก็แล้วกันมีผลไหมไม่มีผล
เออ อ้าวไม่มีอ่าลบกิ้งก่าออกเลยผสมกับพริกอ่ะ
ลองดูไม่มีผล
อ้าวก็ไม่มีเหมือนเดิมผสมกับตังเออเอา Robux ไปซะ นี่แน่
ลองผสมอุ้ยกลายเป็น
เฮ้ย
pumpkin head
หัวฟักทอง
เฮ้ยลองดูดิจะเป็นยังไงทุกคนหัวฟักทองดื่มเลยฉลาม
ดื่ม อ้าวเฮ้ย <chuckles>
<laughs>
แล้วทำไมของฉันเป็นงี้อะ <chuckles>
สงสัยหัวนายมันใหญ่เกินไป
ไม่เหมือนฟักทองเลยเจ้ากบ <chuckles>
เออนั่นดิฟักทองอะไรสีดำวะ
ฟักทองบูด
ฉลามลองผสมกับแมงมุมหน่อยฉลามแมงมุม
โอเคเฮ้ย
เฮ้ย แล้วมันกลายเป็นหนูเหรอแรดอะลองดูแล้วกันทุกคนชิมเลย
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่าฉันดีใจที่เกิดเป็นฉลามแล้วเจ้ากบ
เออนั่นดิถ้าเป็นหนูแล้วหน้าตาจะอุบายขนาดนี้ไม่เป็นดีกว่าแต่นายนี่หนูหน้าเหลี่ยมโอ้โห
<chuckles> <chuckles>
หนูในไมน์คราฟปะเนี่ย
แทะแทะงำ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 
เอาล่ะต่อไปลองผสมกับอะไรดูไม้ไผ่ไหม
อ่านกนกก่อนแล้วกันนะค่อยๆไล่ไปแล้วกัน
โอเคผสมกับนกดูทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย
ลองกินดีกว่าทุกคนว่าเราจะเป็นอะไรครับยานี้กินเลย
งำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกาอีกาบินอีกาบิน
เฮ้ย โอ้อ้าวแค่นี้อ่ะ
โอ้
<chuckles> กองทัพอีกามาสู้กันไอ้ชาชาชานี่ไงเออนี่
ก็คือเหมือนมีอีกามาบินรอบๆตัวเหมือนเวลาเราเล่นมุกแป๊ก
กา กา กา
ผสมมันต่อไปเลยฉลาม
เอ้ยเอาเป็นฟิตละกันนะปลา
โอเคใส่กระปาไปเลย
นี่แน่อ้าวไม่เกิดอะไร
ใช่ไม่มีผล
งั้นก็อ่าไดนาไมต์อ่ะ
โอ้ยมันกลายเป็นส่วนผสม
เฮ้ย
Explore วาดมาลองกินทุกคนยานี้จะเกิดอะไรขึ้น
เออกั้นใจ
งำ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  เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตรงเอวจะมีอะไรไม่รู้เฮ้ยรู้สึกว่าตุ่มมันจะใหญ่ขึ้น
เฮ้ยสิวเจ้ากบในเป็นสิวเป็นสิวที่อก
โอ้ของนายก็มีตรงขาฉลามโอ้ยอ๋อ
<chuckles> อะ
อ๋อเหมือนประมาณว่าสิวแตกหรือเปล่า
โอ้ยสิวแตกน่ากลัวน่ากลัว
ต่อไปลองผสมกับถั่วที่ฉลามถั่ว
เออเอาไปถั่วลิสงเออ
ดูซิเอ้ยได้ส่วนผสมนี้มาลองกินเลย
เฮ้ย
ดื
เอ่
ม
อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา ทำไมเหมือนเราได้ยินเสียงอ้วกมันเหมือนมันเป็นกระดาษเลยป่ะเนี่ย
เออ
งงกับยานี้ทุกคนต่อไปผสมกับไม้ไผ่
โอเค อ่านี่ เฮ้ย
เฮ้ยจมูกยาว
จมูกโด่งโอ้โฮ
เราไม่ค่อยมีจมูกฉลามฉันว่ายานี้จะช่วยเราหล่อขึ้นแน่นอนมีจมูกโด่งเนี่ย
เออ
งับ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  โอ้โห
<chuckles> เฮ้ยจมูกหรือแตงกวา
โอ้ย
<laughs>
มันไม่ได้เท่ขึ้นเลยนะฉลามเนาะเป็นจมูกที่อุบาทมาก
<chuckles>
<laughs> ผสมอย่างต่อไปเลยฉลาม
อาเอาเป็นหูแล้วกันนะ
โอเค ดูซิว่าหูจะมีผ่ลหรือเปล่าเฮ้ย
นี เฮ้ยอะไรเนี่ยทรัก
ทรัค
<giggles>
มันคืออะไร
อื
จวบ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 
มโอ้อ้าว อะไรทำไมหูหูกางอะไรลิงเหรอ <chuckles>
ทำไมหูใหญ่จังเลยโห น่าจะฟังเสียงดีไหนลองกับ fairy ดิฉลาม
โอเค นี่สโอ้โฮ
กลายเป็นบลูม
บลูม
มาลองชิมกันเลยฉลามว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
<chuckles> นายต้องถามผลไม่ใช่เหรอเจ้ากบฮะ
เออมาดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงรสชาติคงไม่ต้องถามถึงแล้วมั้งนะกินเลย
<chuckles> อืมกินเลย
ยอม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 เอออร่อยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
โอ้ได้เป็นพ่อมดสมใจเอ้ยโอ้มันมัน
โอ้ โอ้ เฮ้ยจอมเวทแฮร์รี่พอตเตอร์โอ้โฮ
โอ้ยนี่ขี่ไม้กวาดลงน้ำได้ใช่ไหม
อ๋อ โอ้โฮขี่ปุ๊บว่ายปั๊บเลย
<laughs> โอ้เป็นการว่ายน้ำพร้อมไม้กวาดมาผสมต่อกันเลยฉลามเอาเกือกเท้าก่อนแล้วกันนะ
<laughs> อาเกือกเท้านะโอเค
ใส่ไปโอเคไม่เกิดอะไรขึ้น
อ้าว อืมลบไปเลยเอาเป็นสมองแล้วกันนะ
โอเคต่อไปใส่สมองดู เฮ้ย
เฮ้ย
มีผลว่ะทุกคนงำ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 
ฮึบ งำ เฮ้ยอ้าว <chuckles> เฮ้ย
<laughs> และส่วนผสมสุดท้ายก็คือแซนด์วิชนะทุกคนมาดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ไม่ยืนอยู่บนนี้แล้วก็ใส่ลงไปเลย
โอ้ย มันกลายเป็นทวิช
อืมกลั้นหายใจแล้วก็
ยำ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 
กินลงไป
เฮ้ย
ฮะ <chuckles> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <chuckles> อะไรเนี่ยเส้นกระตุกเออแปลกดีเว้ยเออ
ใช่อันนี้แปลกมากไม่รู้ทำเพื่ออะไรด้วยผมจะลองเอากระป๋องผสมกับ frozen egg ดูนะฮะ มาดูฉลามว่ามันจะเป็นยังไงครับ
อา <chuckles>
อ้าว ไม่มีผลมาทุกคนงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเอา frozen egg ผสมกับ Robux ดู ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
เฮ้ย
มันกลายเป็น Robux walking กินเลย
ฮึบอือ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรอะโอ้โฮ
เดินเป็น Robux
เฮ้ยๆกระโดดได้ด้วยเจ้ากบบินได้ด้วยโอ้โฮ
โอ้ขั้นบันได Robux โอ้โห
เฮ้ยเหาะ เหาะเหินเดินอากาศเฮ้ย
สุดยอดฉลามเราโคตรรวย
เดินบนกองเงินกองทองอย่างแท้จริงเออ
ใช่แล้ววู้ฮู
โอ้โฮเศรษฐี
้ นายอยากดู frozen egg ผสมกับอะไร
อาผสมกับพริกเลยนี่คู่ตรงข้าม
คือความร้อนกับความเย็นทุกคนผสมกัน โอ้โหไม่ได้
เฮ้ย กลายเป็นไม่มีอะไร <chuckles>
อ่ะเราผสมกับระเบิดดูแล้วกันได้ไหม เอาไม่ได้
โอ้โฮ ไม่ได้เหมือนเดิม
ผสมกับสมอง ไม่ได้
<chuckles>
ผสมกับแฟรี่
<chuckles>
ไม่ได้เหมือนเดิมผสมกับแซนด์วิช
อืม
โอ้โหไม่ได้เหมือนเดิมผสมกับสไปเดอร์แมน
โอ้โฮ
โอ้ยผสมกับหู โอ้
เฮ้ย
ยผสมกับนก โอ้ย
โอ้โฮ
กลายเป็น air walking ว่ะฉลามเดินบนอากาศเหรอ
โอ้ยกว่าจะผสมติด <chuckles> โอ้โฮยังนาน
ลองกินดูเลยฉลามไง
อืมงำ
อันนี้เป็นยาที่ทำให้เราเดินบนอากาศได้อ๋อคล้ายๆเงินเหมือนเงินเลย
อ๋อเออเหมือนเงินเลยแค่เป็นก้อนน้ำแข็งเออ
ใช่แล้ว
ไม่ฮาเลยเออ
<laughs> อ่า frozen egg กับถั่วแล้วกันทุกคนดูดิว่าจะเป็นยังไงอ่าไม่ได้นะครับ frozen egg กับไม้ไผ่ ไม่ได้ทุกคน frozen egg กับ
กับกิ้งก่าดีไหม
กิ้งก่า เออเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ได้วะทุกคนลองกินดู
ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เรากลายเป็นมนุษย์ล่องหนหรือเปล่าเป็นการล่องหนที่ยังเห็นอยู่หรือว่าเราเป็นผีเหมือนเป็นวิญญาณหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles> เออโอ้โฮ
ตอนนี้ฉันพรางตัวอยู่ฉลามนายลองมาหาฉันดูซินายจะเจอฉันไหม
อื มอยู่ไหนเนี่ยเอออยู่ไหนวะ
หาให้เจอหาให้เจอ
อืม เฮ้ยขนาดอยู่ที่สูงแล้วยังมองไม่เห็นเลยเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยขอกระโดดดูหน่อยสิอือไม่เห็นเลยเนี่ยเจ้ากบนายอยู่ไหน
ฉันไม่บอกนายหรอก
เหนื่อยว่ะขอนั่งแป๊บหนึ่งเออเมื่อยเออนอนดีกว่า
<laughs> โอ้โหดูไม่รู้จริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะ
อ้าวนายอยู่นี่เหรอเจ้ากบโทษทีฉันมองไม่เห็นเออนี่ๆเออโทษทีโทษที
เหยียบฉันจนหน้ายู่มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเป็น frozen egg อย่างเดียวบ้างทุกคนยังไม่เคยผสมเลยนะฮะมาดูสิครับว่าจะเป็นยังไงลองกินเลยฉลาม
เออ Let it go Let it go
Let it go จะได้เป็นเอลซ่าเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออเออแข็ง <chuckles>
โอ้ยทำไมเราแข็งอยู่ในนี้
นี่เจ้ากบดูวิธีเดินของฉันดิดีดีดูดูเป็นไงสุดยอดไหมเฮ้ยเจ้ากบแล้วถ้าเราไฟไหม้อยู่ในน้ำแข็งล่ะ
ความคิดดีฉลามเดี๋ยวลองเอา frozen กับพริกใส่ทุกคนมาลองกินกันเลยฉลามว่ายานี้จะเป็นยังไงเริ่ม
งำ
งำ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 
เฮ้อเฮ้อไฟไหม้แล้วก็น้ำแข็ง
เฮ้ย เป็นทั้งไฟแล้วก็น้ำแข็งเอาว่ะอ้าว
ไอ้ อ้าว
เราตายอยู่ในน้ำแข็งหรือเปล่า
เฮ้ยเอออ้าวตายในน้ำแข็งเลยเออเออ
โอ้โห สำหรับคลิปนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญก็ปลูกต้นไม้ได้โดยการสมัครสมาชิกนะครับผมขั้นต่ำสามสิบห้าบาท
เจ้ากบว่าแต่นายจะเดินไปไหนเนี่ย
เออเดินเล่นไปเรื่อยเลยฉลาม
อ้าวไม่มีที่อยู่หรือยังไงฮะ
<laughs> และนี่คือยาที่นายผสมมาอย่างนั้นแหละ
ใช่สูตรพิเศษเลยนะ
เฮ้ยมันคือยาอะไรตื่นเต้นจัง
เฮ้ยไม่บอกนายกินก่อนดิ
ปึ๊บยาอะไรวะเนี่ย
งำ เฮ้ย <chuckles> เออ <chuckles>
กลายเป็นหนูขี่ไม้กวาดโอ้
จอมเวทสายแว้น
เออเหมือนที่แบบขี่ไม้กวาดแล้วก็หมอบอ่ะเออเหมือนเด็กแว้นนะ
โอ้ จอมเวทสายแว้น
<laughs> เฮ้ยฉลามนะอย่าลืมมองท่อด้วยฉลามเวลาแว้นนะแว้นต้องหันหลังมองท่อด้วย
เฮ้ย